รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่บนสันเขาซึ่งเป็นใจกลางไร่ข้าวโพดแห่งหนึ่งในตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ ช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นฤดูของการเก็บเกี่ยวข้าวโพด ท่านผู้ชมจะเห็นว่าทิวเขาข้างหน้านะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นสีเขียวตอนนี้กลายเป็นสีน้ำตาลของซากข้าวโพดแห้งนะครับกระจายไปทั่วบริเวณเป็นวงกว้าง ก่อนที่อีกไม่กี่วันข้างหน้าสีน้ำตาลเหล่านี้นะครับก็จะกลายเป็นสีดำของเถ้าถ่านเพราะการเผาไหม้ แล้วทั่วทุกดอยบริเวณนี้บนท้องฟ้าก็จะปกคลุมด้วยฝุ่นควันเศษขี้เถ้าก็จะปลิวกระจายตกไปทั่วนะครับ หมอกควันที่เกิดขึ้นจากการเผาพื้นที่เกษตรกรรมในบริเวณนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่ง ของปัญหาวิกฤตหมอกควันที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดทั่วภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ หลังเก็บก็คือมีวิธีเดียวก็คือเผา
เผาครับผม
เพราะว่าจะ ไถกลบจะอะไรไม่มีทางเลย
ไม่มีทางดอยสูงขนาดนี้นี่
อืม ครับ
ไม่มีใครมาถ่ายกบ
เพราะฉะนั้นทั้งฝุ่นทั้งควันนะ
หมดเลยหมดเลย
ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่แถวนี้นะ
ใช่ครับ
แต่มัน ลมไปถึงไหนมันไปถึงนั่นนะ
ฝนไม่ตกก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
ที่เรามีปัญหาหมอกควันในหลายจังหวัดก็ไม่ได้มาจากที่นี่ทั้งหมดหรอกแต่ว่าทุกที่มันทำแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ ทุกที่ ทุกที่ครับ
ครับไม่ใช่เฉพาะบ้านเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ต่างประเทศเพื่อนบ้านก็ทำกันหมด
ทุกที่
ย้อนหลังไปไม่ถึงยี่สิบปีครับ สีที่ปกคลุมยอดดอยทั่วทั้งบริเวณนี้นะครับ ไม่ใช่สีน้ำตาลของซากข้าวโพดเหมือนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ แต่เป็นสีเขียวชอุ่มของป่าไม้ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ถ้ามองกันแบบผิวเผินเท่าที่ตาเห็นก็เป็นเพราะอำนาจของพืชล้มลุกฝักสีเหลืองเข้ม ที่เราเรียกมันว่า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ในตำบลแม่อุสุเนี่ยถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่มันกลายเป็นไร่ข้าวโพดเสียกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ในวันนี้ทั้ง ทั้งตำบลเนี่ยน่าจะหกสิบ นู่นละมั้งครับเกินครึ่งไปแล้ว
เกินครึ่งไปแล้ว
ครับผม
อัตราส่วนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมครับผู้ใหญ่
ผมว่าคำนวณเนี่ยตั้งแต่ทำมานี่น่าจะเพิ่มขึ้นนะพี่เจ้า
อืม
เพิ่มขึ้นทุกปี
ไอ้ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นเนี่ย มันมันใช้เวลากี่ปี
ห้าปีหกสองเนี่ยมาเนี่ยได้ห้าปีเนี่ยไม่เหมือนนี้
อืม
เมื่อก่อนนี้ทำไม่กี่คนอ่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยเกือบทุกหลังคาเลยเกือบทุกครอบครัว
อืมเกือบทุกหลังคาเกือบทุกครอบครัว
ครับ
ปีหกสองเนี่ยครับตรงนี้ก็ยังเป็น เป็นป่าอยู่นะโซนข้างล่างเนี่ยป่ายังไม่ได้ถาง ไร่ข้าวโพดยังไม่มีสองปี รู้สึกว่าราคาข้าวโพดเริ่มขยับ ก็เลยทำให้ดูแล้วรู้สึกว่าป่าตอนนี้ก็กลายเป็นไร่ข้าวโพดแล้วนะ
จากจุดนี้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมสังเกตความแตกต่างระหว่างพื้นที่สองด้านโดยที่มีนาขั้นบันไดนะครับที่เป็นสีขาวๆอยู่ตรงกลางนั้นเป็นเส้นแบ่งอาณาเขตจะสังเกตเห็นว่าทางด้านซ้ายของนาขั้นบันไดนะครับพื้นที่ภูเขาจำนวนมากกลายเป็นสีน้ำตาลเป็นรอยปะชุนนั่นก็คือพื้นที่ที่ต้นไม้ถูกทำลายไปเป็นพื้นที่ของการปลูกข้าวโพดนะครับ แต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือว่าด้านขวามือไล่ขึ้นไปนะครับก็จะเห็นว่ายังมีสีเขียวของพื้นที่ป่าไม้จำนวนมากพื้นที่ของหมู่บ้านที่มีป่าสีเขียวอุดมสมบูรณ์จำนวนมากนี้คือพื้นที่ของหมู่บ้านมอโก้โพคีหมู่ที่สองตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านได้ร่วมกันประชุมตกลงกำหนดกติกาว่าจะจำกัดพื้นที่การปลูกข้าวโพดเพื่อที่จะรักษาป่าไม้ไว้ ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่บนเส้นทาง ที่จะไปสู่หมู่บ้านมอโก้โพคีหมู่ที่สองนะครับความแตกต่างที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือว่าบนเส้นทางที่จะเข้าสู่หมู่บ้านมอโก้โพคีเนี่ยต่างจาก เส้นทางที่เราผ่านมา ตลอดระยะทางนะครับสองข้างทางก็เต็มไปด้วยภูเขาหัวโล้นแล้วก็สีน้ำตาลของไร่ข้าวโพด ตั้งแต่ปากทางเข้าหมู่บ้านมอโก้โพคี นะครับตลอดระยะทางเราก็จะเห็น ต้นไม้ทางร่มรื่นมีต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์และนี่ก็คือสิ่งที่บ่งบอกถึงสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกันของหมู่บ้านมอโก้โพคีหมู่ที่สองกับอีก แปดเก้า หมู่บ้านในตำบลแม่อุสุได้เป็นอย่างดีนะครับ ความตั้งใจที่จะเดินทางมายังหมู่บ้านมอโก้โพคีของโครงการพลังแห่งตะวัน Sun Spark ในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วยให้ความตั้งใจในการที่จะรักษาป่าไว้ของชาวบ้านสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคหรือว่ามีศักยภาพมากยิ่งขึ้นเครื่องมือหนึ่ง ที่สำคัญในการที่จะรักษาป่าของชาวบ้านที่นี่ ก็คือกาแฟ นะครับเครื่องดื่มที่เป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่า กาแฟเป็นเครื่องมือในการรักษาป่าของชาวบ้านดอยมอโก้ ก็เพราะว่ากาแฟที่นี่ ปลูกในป่าครับ การปลูกกาแฟหมายถึงการที่จะต้องมีต้นไม้หรือว่ามีป่าอยู่ แต่ถ้าหากว่าเป็นการทำพืชไร่ไม่ว่าจะเป็นถั่วข้าวโพดหรืออะไรก็ตามนะครับนั่นหมายถึงการต้องตัดต้นไม้แล้วก็ภูเขาก็จะกลายเป็นภูเขาหัวโล้นความตั้งใจของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็คืออยากจะใช้กาแฟเป็นเครื่องมือในการที่จะรักษาป่าหรือว่าเพิ่มพื้นที่ป่า แต่ว่ากาแฟจะสามารถรักษาป่าหรือว่าเพิ่มพื้นที่ป่าได้ก็ต่อเมื่อกาแฟสามารถที่จะตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจ กาแฟสามารถที่จะขายได้กาแฟทำให้ชาวบ้านมีรายได้ และกาแฟทำให้ชาวบ้าน ชั่งตวงวัดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าปลูกกาแฟดีกว่าปลูกพืชไร่ ท่านผู้ชมครับ ที่นี่คือสวนกาแฟ ในป่าของผู้ใหญ่ชาญชัยนะครับสวนกาแฟที่จะตอบคำถามว่ากาแฟจะช่วยรักษาป่าไว้ได้อย่างไร บรรยากาศดีมากนะผู้ใหญ่
ครับดีครับ
ไม่เหมือนอยู่ในสวนในไร่อะนะ
ใช่ครับ
เหมือนนั่งอยู่ในป่า
ครับ
นะ
เสียงนกอะไร
ได้ยินทั้งเสียงนกอากาศก็เย็นสบาย นะครับแดดไม่ร้อนแต่ถ้า
ครับ
ขยับออกไป ริมแดนผู้ใหญ่อีกนิดเดียวนะ
ครับ
ฝั่งโน้น ล้นเลยนะ
ล้นเลยครับ
เออไร่ข้าวโพดนี่มาประชิดชายแดน
ประชิดแล้วครับอันนี้
ประชิดแล้วนะ
อันนี้แนว
<laughs> ตรงนี้เป็นแนวต้าน
ใช่ครับอันเหมือนแนวตั้งเลยนี่แหละคือความที่เราชอบแบบพี่
<laughs> ชอบ
ชอบ
รักทำแล้วชอบ
เราชอบชอบ
อ่าแต่ว่าอีกสถานะหนึ่งกาแฟมันเป็น เอ่อเครื่องมือสำคัญ ที่ผู้ใหญ่ มีความหวังว่า มันจะสู้กับข้าวโพดได้หรือว่ามันจะ ต้านไอการตัดไม้ทำลายป่าได้ที่ผู้ใหญ่กำลังพยายามบอกก็ไม่ใช่แค่การส่งเสียง
ใช่ครับ
แต่คือพยายามต่อสู้
ครับ
พยายามทำให้กาแฟมัน เอ่อเกิดว่าอย่างนี้เถอะ
เกิด
เมื่อไหร่ที่กาแฟมอโก้เกิด
ครับ
ไอ้ความพยายามของผู้ใหญ่ก็เหมือนกับ สำเร็จไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
ชาวบ้านก็จะหันมามอง
หางมามอง
คนมันต้องเริ่มคิด
ใช่ครับผมว่าอนาคตเนี่ย ถ้าราคากาแฟแบบที่แน่นอนผมว่าน่าจะเกิดป่าขึ้นมาอีกเยอะแล้วก็บวกกับ
ครับ เออ
ทางรัฐเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะว่าต้องมาออกหนังสือให้ผมด้วยนะสมุดเล่มเขียวเกษตรกรเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะก็เข้ามาดู
เออ เข้ามาดูสินะ
เข้ามาดูว่าปลูกจริงไหมอะไรเนี่ย
ใช่
พอคุณกลับมาดูแล้วมีจริงนะก็ออกให้เขา เขาไม่ต้องไปตัดแล้วนะคุณปลูกกาแฟแล้วนะมีป่าแล้วนะ ถ้าคุณตัดเนี่ยคุณหมดสิทธินะ
แต่ที่ผ่านมากาแฟดอยมอโก้ยังไม่สามารถมีสถานภาพแบบนั้นได้ก็เพราะว่ายังไม่มีใครรู้จักกาแฟดอยมอโก้กาแฟดอยมอโก้ยังไม่ได้มีคุณภาพที่ดีพอนะครับไม่ได้หมายความว่าพวกเราโครงการพลังแห่งตะวัน Sun Spark เพิ่งจะเดินทางมาถึงหมู่บ้านมอโก้โพคีแล้วก็รู้ดีทุกอย่าง แล้วก็สามารถที่จะสรุปแบบที่ผมพูดกับท่านผู้ชมได้นะครับแต่ว่าเราเดินทางเข้าออกหมู่บ้านแห่งนี้มา สองถึงสาม ปีหลายครั้งแล้วนะครับเรารู้ว่าชาวบ้านที่นี่มีความตั้งใจที่จะปลูกกาแฟเพื่อที่จะรักษาป่าเอากาแฟเป็นเครื่องมือในการสู้กับข้าวโพดการสู้ในที่นี้ไม่ใช่ไปรบราฆ่าฟันกันนะครับแต่ว่าทำให้กาแฟ สามารถที่จะจูงใจชาวบ้านนะครับให้หันมาปลูกกาแฟเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะเป็นการหยุดยั้งการรุกป่าของข้าวโพดได้เรา เริ่มทำตั้งแต่การพาผู้เชี่ยวชาญหลายด้านในเรื่องของกาแฟนะครับ มาดูแปลงกาแฟมาดูกาแฟมาพบชาวบ้านที่นี่เพื่อจะวิเคราะห์ปัญหาว่ามีอะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้น เราก็พาชาวบ้านที่นี่ไปดูงานที่วิสาหกิจชุมชนลองเลย จังหวัดเลย ซึ่งผลิตกาแฟในรูปแบบคล้ายๆกันในชื่อว่ากาแฟลองเลย เพื่อที่จะไปเรียนรู้ว่ากาแฟดีกาแฟเลวเป็นยังไง การเปลี่ยนพื้นที่เขาหัวโล้นให้มาเป็นพื้นที่ป่าแล้วก็ปลูกกาแฟทำได้อย่างไร และมากกว่านั้นก็คือพาชาวบ้านไปดูกระบวนการผลิตกาแฟที่ถูกต้องแล้วก็มีมาตรฐาน และนอกจากนั้นเราก็ยังนำกาแฟของชาวบ้านที่นี่นะครับส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์คุณภาพแล้วก็เอากาแฟของที่นี่ไปทดลองทำโปรไฟล์คั่ว เพื่อที่จะหาโปรไฟล์คั่วหลายๆโปรไฟล์ให้ถูกใจกับรสนิยม ของผู้บริโภคที่มีหลากหลายเราทำกันมานานพอสมควรนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวย่างที่สำคัญนะครับทีมงานโครงการ พลังแห่งตะวัน Sun Spark มาที่นี่ ก็เพื่อที่จะ หนึ่งสร้างโรง process กาแฟให้กับชาวบ้านนะครับโรงทำกาแฟแล้วก็สร้างโรงตากที่ดีกว่าเก่า นี่ก็คือ สภาพหรือว่าการทำกาแฟ ในปัจจุบันของผู้ใหญ่
ครับผม
ก็ ทำกัน
แคบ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 แอะ
กลางลานไม่ได้มีโรง process ที่เป็นมาตรฐาน
ไม่มีครับ ใช่ครับ
นะเครื่อง สี
ครับ
ก็ตั้งกลางแจ้งเลย
ครับผม
ที่แช่เชอร์รี่ก็ใช้กะละมังนะ
ครับผม
ครับ พอเราได้ได้เชอร์รี่มาแล้วเนี่ย
ครับ
ตัวขั้นตอนการทำ มันเป็นยังไงครับ ครับ
พอเราไปเก็บเราก็มา
อ่า
ไว้ในกระมัง
ครับ
ไว้คืนหนึ่งรุ่งเช้าเราก็ใส่น้ำล้าง
ล้าง
ล้างให้สะอาดตัวที่ลอยเราก็เอาออกแช่เสร็จเนี่ยคืนหนึ่งรุ่งเช้าเราก็มาสี
สีเอานี้ออกไปให้มันเหลือแต่กะลานะ
ครับผม
ของผู้ใหญ่ปีนี้ได้สักเท่าไหร่
สักตันห้าครับ
ตันห้า
ครับผม
กะลา
กะลาครับ
ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยสักเท่าไหร่ได้
สักห้าตันนะห้าตัน
ห้าตันนี้ห้าตัน กะลาหรือว่า
กะลากะลา
ห้าตันกะลา
ครับผมถ้ารวบรวมหมดนะ
อืม อ่ะ
รวบรวมห้าตัน
ปัญหาอุปสรรคของกาแฟดอยมอโก้เนี่ย มันมีอะไรบ้าง
ถ้าอย่างสมมุติว่าปัญหาเนี่ยเราก็ส่งลงไปข้างล่างส่งอะไรต่างๆเนี่ย ส่งสมมุติว่าเขาสั่งมาสัก สองสามถุงเราก็ลงไปช้าเขาจะติดต่อมาเป็นอาทิตย์กว่าเขาเราจะรู้
อันนี้ปัญหาการสื่อสาร
ใช่ครับ
กับปัญหาระยะทาง
ใช่ครับ
คือมันไกลมาก
ไกลมากครับ
จะขายทีนึงนี่โอ้โหกว่าจะ
ติด
รับออเดอร์กว่าจะอะไรอย่างเงี้ยมันติดต่อใครไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้ามีคนสั่งซื้อสักกิโลสองกิโล เอาลงไปขาย
ไม่คุ้มอีก
มันไม่คุ้มอีก
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ถ้าจะขายทีเดียวหมด ก็ไม่มีคนซื้ออีก
ใช่ครับ
หรือว่ามีคนซื้อไม่หมด
มี มีคนซื้อแต่ราคามีคน
ราคาไม่ได้
ราคาไม่ได้
อ่า คนไม่มีแรงจูงใจในการจะปลูก
ใช่ครับใช่ใช่ใช่อ่าอ่าอ่า
อ่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กาแฟราคาดี
ใช่
แต่ราคาดีนี่คุณภาพก็ต้องดีด้วยนะ
ใช่ถ้าสองอย่างครับ
มันเป็น
เป็นคู่กัน
เหตุเป็นผลกัน
ครับผมอ่า
นะอ่า คนก็จะหันมาปลูกกาแฟมากขึ้น
ใช่ครับ ครับผม
แต่ ยังไปไม่ถึงการคั่ว
ใช่ครับไม่ไม่
หมายถึงการคั่วที่มีคุณภาพ
ใช่ครับ
เพราะว่า เรามีอุปสรรคเรื่อง
ไฟฟ้า
พลังงาน
พลังงานใช่ครับ
ไม่มีไฟฟ้าที่นี่
ไม่มีไฟฟ้า
ก็วันนี้ที่เชิญทุกคนมานะครับ ก็จะมาพูดคุยเรื่องการคัดเลือกพื้นที่ ในการดำเนินโครงการปีนี้นะครับ ก็มี หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านมอโกโพคีหรือมอโกคีนะครับ การปลูกข้าวโพดของชุมชนเนี่ยครับ มัน ส่งผลต่อการ ถางพื้นที่ป่า พอมีการปลูกข้าวโพดปุ๊บชาวบ้านก็จะมีการเผา พื้นที่ที่ปลูกเพื่อเคลียร์พื้นที่แล้วก็พอเผาปุ๊บก็จะเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ในขณะเดียวกันการปลูกข้าวโพดเนี่ยก็มีการใช้สารเคมีด้วย ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรง ในเรื่องสุขภาพของชุมชนเลย
ปัจจุบันนี้คือการทำข้าวโพดเยอะขึ้นมามาดอยนึงคือมีจากการพ่นยาฆ่าหญ้าเต็มทั้งดอยคือเราก็ต้องสูบดมเข้าไปคนไข้ส่วนนี้มันจะเป็นเยอะขึ้นเพราะว่าเกิดจากมลพิษการใช้สารเคมี
พอถึงฤดูกาลที่ มีการก่อนจะมีเพาะปลูกก็ต้องมีการเผากันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็ทำให้หมอกควันมันเพิ่มเยอะขึ้นนะ ทำให้เด็กส่วนมากก็จะ มีเป็นพวกระบบทางเดินหายใจเงี้ยเนาะบางครั้งก็มีบางเคสต้อง ถึงขนาดต้องพ่นยาเงี้ยครับ คือในรายที่เราประเมินแล้วว่าอาการหนักหนักจริงนะครับ แบบ มันเหมือนกับว่ามันเกินขีดความสามารถของเราเนาะก็ต้องส่งส่งต่อไป ที่โรงพยาบาลท่าสองยางครับ
ทีนี้ ผู้ใหญ่ชาญชัยเขาก็มีการปลูกกาแฟอยู่แล้ว การปลูกกาแฟกว่าที่จะได้รับรายได้มันใช้เวลา ยาวนานมากกว่าข้าวโพด แต่ในขณะเดียวกันนะการปลูกกาแฟมีข้อดีคือทำให้ไม่มีการบุกรุกพื้นที่ป่าหรือมีการถางป่าเพิ่มเติม ทำให้พื้นที่สีเขียวยังคงอยู่ ในขณะเดียวกันการปลูกกาแฟก็ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่ง น่าจะทำให้อากาศตรงนั้นดีขึ้นด้วย
คิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่เป้าหมายของเราอีกพื้นที่หนึ่งที่น่าจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะเข้าไปช่วยกันพัฒนาให้พื้นที่นี้มีประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ แล้วก็ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของเอ่อสิ่งแวดล้อมคิดว่าเมื่อส่งเสริมในเรื่องของการปลูกแล้ว ในเรื่องของการเอ่อหา ผู้รับซื้อต่างๆ หรือว่าการหาองค์ความรู้ในการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ย มันก็จะต้องมีเรื่องของเครือข่ายสัญญาณเข้ามาช่วยสนับสนุนในส่วนนี้ด้วยอะค่ะ ในส่วนของ เอ เอส คิดว่าพอจะเอ่อคิดว่าน่าจะเข้าไปช่วยร่วมมือกันในส่วนส่วนนี้
ในส่วน
เป็นไปได้ไหมคะ
ที่มอโก้โพคีอะครับ จากข้อมูลนะครับก็ก็พบว่าจะมีจุดตำแหน่งตรงเจดีย์นะครับที่อาจจะขึ้นมาเพื่อ เพื่อรองรับสัญญาณของมอโก้โพคีได้แล้วก็เท่าที่ทราบก็ในมุมอื่นๆของเจดีย์ครับก็จะไปช่วยขยายสัญญาณในชุมชนอื่นๆด้วยครับที่ไม่ใช่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียวครับ
คืน ลานที่จะทำโรงตากกาแฟ กับ โรง process กาแฟของผู้ใหญ่ชาญชัยละ นะเมื่อกี้ผู้ใหญ่อยู่แถวเนี้ยอยู่ไหนแล้วไม่รู้ อ่านี่ผู้ใหญ่ชาญชัย <laughs> นี่นะเจ้าบ้านเจ้าบ้านนะรออยู่
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ อ่า
ครับผม
มาเดี๋ยวเอาของลงแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมืดละ จะให้ดูไอ้โน่นไอ้นี่มันก็ไม่ค่อยจะ อะไรอ่ะ ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ไว้ตอนเช้าดีกว่า นะครับ กระมังดำอยู่ ตรงนี้ก็เป็น บริเวณหน้างานของเราวันนี้นะครับที่เทปูนไว้นั่นก็คือที่จะทำโรง
สีครับ
โรงโปรเจกต์โรงสี
ครับผม
โรงตากก็จะอยู่บริเวณนี้
ครับ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เราจะต้องอ ตัดสินใจกันก็คือบริเวณ ที่จะตั้งแผง
ครับ
โซลาร์เซลล์ ซึ่ง ช่างเอก ดูแล้วเป็นยังไงครับ
ดูองค์ประกอบแรกก่อนครับดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะครับ
ครับ อ่า เก้าโมง
ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นฝั่งภูเขานะครับแล้วก็จะไปตกอีกด้านหนึ่งของของบ้านของผู้ใหญ่ชาญชัยนะครับ
ครับ แผงต้องหันไป
ทะลุไปทิศใต้กับทิศเหนือซึ่งตำแหน่งที่ชัดที่ที่ดูไว้ก็คือตรงตรงใกล้ๆกับโรงตากนะครับรับแดดได้ดีสุด
ทิศ ของเราทั้งหมดที่นี่กี่แผงกำลังไฟเท่าไหร่ยังไงครับ
ที่นี่มันเก้าเก้าแผงครับกำลังไฟประมาณอ่าห้าพันวัตต์
อ๋อจะมากกว่าที่อื่นๆหน่อย
จะมากกว่าครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะประมาณสิบกิโลวัตต์ฮาวเพราะว่า
โอ้สิบกิโลวัตต์เอา
เรารองรับมอเตอร์ที่จะสตาร์ท มอเตอร์เครื่องสีกาแฟครับ
พลังแห่งตะวัน Sun Spark ติดโซลาร์เซลล์ให้เรียบร้อยเนี่ย
ครับ
ใน process ผลิตกาแฟทั้งหมด ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ใช่ครับ คือทำมาเพื่อรองรับมอเตอร์สำหรับสีกาแฟแล้วก็ล้างกาแฟครับ
แล้วแล้วเราจะตั้งแผงยังไงทีนี้
เราจะตั้งแผง เพื่อให้ง่ายต่อการล้างเราจะตั้งยาวเลยครับเก้าแผ่น แล้วก็ความสูงแค่เมตรห้าสิบ
อ๋อ
ใช้เสาเดียวทำ slope
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือโซล่าเนี่ยมันต้องล้าง
การล้าง ใช่ครับ
ทีนี้ที่นี่สถานที่มันเอื้อ
ใช่ครับ
พื้นที่กว้าง
สูงด้วยกว้างด้วยครับ
นะ สวยด้วย
แล้วก็ขุดไว้แล้วด้วย
ขุด <laughs> ส่วนตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ จะเป็นที่ตั้ง ของโรงสี
สีครับผม
นะโรงทำกาแฟหรือว่าโรงโปรเซสกาแฟ
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งอ่ำได้คุยกับผู้ใหญ่ไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว
ฮะ
ครับ
นะครับว่าให้เตรียมพื้นที่ไว้เห็นแล้วเป็นไงครับ
ได้เลย
ได้เลย
ระดับได้ได้ฮะ
นะครับ
ครับ
นี่ผู้ใหญ่เทไว้ขนาดเท่าไหร่ครับนี่
สิบเซนครับความหนานะ
ความหนาสิบเซน
ครับผม
แล้วก็มีไอ้ไม้ไผ่เป็นโครง
คือ ครับไม่ไม่ไปรองพื้นนะ
ลอง
รองพื้นอ่า
ครับผม
เป็นไวเมดนะ
ไวเมทใช่ครับครับผม
เอาไว้เม ใช้วัสดุ
ที่มี
ในท้องถิ่นนะครับ
ครับ
โรงเราขนาดเท่าไหร่นะ
เอ่อหกคูณสิบใช่หก
ผู้ใหญ่เทไว้
เจ็ด
เจ็ด
สิบ
คูณ
สิบสาม
คูณสิบสาม
ครับผม
อ่าครับ
เผื่อด้านหน้าเผื่อน้ำทิ้งชายคา
เพื่อ
ครับครับ
เวลาเดินจะได้ไม่เลอะไม่เลอะพื้น
คือเดี๋ยวตีผัง
ตีผังใช่
ปึ๊บ
ตีหา ระยะ
ครับ
แล้วเราก็วางเพจยึดคือแล้วก็ขึ้นเสาพอขึ้นเสาก็เป็นโค้ง
ครับ
ไม่ยากแต่ถ้าผู้ใหญ่ทำไว้ให้เราแล้วเนี่ยโหง่ายมากเลย
เตรียมเงินล่วงหน้ามา สองสามอาทิตย์นะ
ครับผม
นะครับตั้งแต่สั่งของ
ใช่
จากแม่สอด
ใช่
ขนส่งมากี่เที่ยวฮะทั้งหมดเนี่ย
ห้าเที่ยวครับ
ห้าเที่ยวเนี่ยครับ
ขนาดแค่นี้เรายังแย่เลย
<laughs> วันหนึ่งนะเรามา
นี่แล้วปูนกี่ลูก
ครับ
ต้องมีสี่สิบลูกนะเนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบ
ดีมากเลยครับ
ครับ
มันลด
ลดเวลา
ลดเวลาทำงาน
ครับทำให้เราสามารถทำงานได้
ใช่แล้วงานมันมาถึงมันมันเริ่มได้เลย
เริ่มได้เลย
ใช่
นะครับ
ในใจ
ส่วนงานวันนี้ก็จะ ตั้งเสาครับ ตั้งเสาแล้วก็ทำตัวรับแผงถ้าไม่มืดก็จะขึ้นแผงวันนี้เลย
ไม่ว่าจะเนิ่นนานสักแค่ไหน ไม่ว่าโลกนั้น
เราทำโดยโดยใจนะไม่ได้มีผลตอบแทนหรือว่า มีข้อแม้อะไรไม่ต้องหวังสิ่งใดตอบแทนไม่มีเรื่องเรื่องแบบนั้นสิ่งหนึ่งที่จะต้องให้ก็คือความทุ่มเท
อุปสรรคที่ยากเย็นหรือว่าเส้นทางนั้นจะเป็นแบบไหน
โซลาร์แผงแผงโซลาร์เซลล์ นะครับก็กำลังจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ โรงตากกาแฟก็กำลังขึ้นเสา ส่วนโรงทำกาแฟก็เหลือหลังคาซีกหนึ่งนะครับ
ใจของเรา พลังที่ไม่ยอมแพ้ ของเรา
แต่ว่าโครงการพลังแห่งตะวัน Sun Spark ยังไม่จบแค่นี้นะครับ
พลังแห่งความรักษา มัคคีไม่ว่าจะเจอเรื่องดีร้ายสักเท่าไหร ก็ไม่อาจจะต้านทานพลัง ของใจ